กลอนสดจากใจประจำวัน โดยพระมหานพดล สิริวัฑฒโณ วัดพระพุทธบาทตะเมาะ อำเภอดอยเต่า จังหวัดเชียงใหม่ ถ่ายทอดและลำดับภาพโดย ปู่ตุ๋ย เล่าเรื่อง ดาวมีฟ้า ฟ้ามีดาว สกาวใส มีป่าไม้ โอบกอด ยอดภูเขา พระบาทตะเมาะ เหมาะสม อบรมเรา เชิญท่านเข้ามาดูจะรู้ดี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิทธิ์ศักดิ์เป็นหลักฐาน เป็นตำนานบ้านป่า น่าสุขี เป็นนิพพานผ่านอารมณ์ บ่มบารมี เป็นศักดิ์ศรีของมนุษย์ พุทธธรรม อริยะ นะโม เติบโตแล้ว ดินแดนแก้วไตรรัตน์ชัดเลิศล้ำ ป่ามีมนต์ดลใจให้จดจำ มีแต่คำสอนพุทธจุดประกาย หลวงพี่หมูอยู่ประจำ ทำใจนิ่ง ไม่ยอมทิ้งไปที่ไหน ใจไม่หาย แถวดอนเมืองเรื่องยุ่ง ฟุ้งกระจาย ยอมมาตายที่ตะเมาะ เพราะมีบุญ